เบาเลย เมาแล้วเบาก็ได้ พ้องก็เคยตกมาเหรออย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บักอ้วน บักอ้วนบักอ้วน อ้วนมึงจะพาปลาตกคลองเลย กูเสียดายปลานะฝนตกไม่เป็นไรอะ อุ้ย หนักปลาหนักคนวะ หนักปลาหนักคน หนักคนใช่ไหม
ต้องกดดันมันหลาย
บริกดดันก็ไปเรื่อยๆ
ถอยอยู่เลย ไปทางนี้ป่ะ
เออ ถอยถอยถอยใจเย็นโอ้ยกูว่าแล้วไง ยกยกเหล็กมันยกเหล็กเอายกเหล็กเออยกเหล็ก จับเชือกยกเหล็ก
มัดไว้แล้ว
เออมัดไว้แล้วไม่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 หรอก
นี่กระโดด
อย่าให้มันตึงมากเดี๋ยวมันจะล้มมึงจะล้ม
หากินว่ามันหอดสถานที่สะพานนี้มึงก็บ่รอดเลย
มึงจะจับมันจะแตกไหมสะพานน่ะ โอ้ยจะตายแล้วกู ไปก็ใจเย็น ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็น เสาเฮ้ยเสาเสา อันนี้ก็เราก็กลับจากยกยอนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ <laughs> เดี๋ยวผมจะลงคลิปเป็นช่วงๆลิ้นหุ้ยให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ให้ให้เขา โอ้นี่แกก็ยกยอเหมือนกันนะ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปเป็น ช่วงๆลิ้นหุ้ยให้ดู อ้าว เปิดประตูบ้านเขาซื้อเลยกู อ่าไปครับ เดี๋ยวเราก็จะตามเรือคันลำนั้นไปนะครับ ตอนนี้กลับจากยกยอโอ้ไม่ไหวปลาเยอะจัด บ่าวอ้วนเอาปลาไปแล้วครับนำหน้าไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้คนขับไม่เต็มร้อยครับขาดไปประมาณแปดสิบนะครับเหลืออยู่ยี่สิบที่ขับรถได้ นะ เหลือยี่สิบที่ขับรถเนี่ย ฮะ ไหน
มันสิต้องว่าอะไรไม่ได้
อ๋อแล้วก็มาถึง จุดหมายแล้วครับโอเคครับเราแสดงว่าเราปลอดภัยแล้วไปครับ